อย่าไปย่านครับส่วนเพิ่นมีอยู่
ตรงหันดีกว่า ตรงหันดีกว่า เป็นรถ
โอ้ไปก็ไปเถอะ
อยู่ที่โรงเรียนนะคะ
ยังไปบังทั้งคุณเนาะ
ถ่ายเลยครับถ่ายเลยครับรัวๆเอารัวๆแล้ว
ครับ เสร็จแล้วครับผม อาหารพร้อมครับ อาหารพร้อมครับอืมเราพร้อมแล้ว พร้อมทุกอย่าง ทั้งสองคันครับทั้งสองคัน ครับผมสุดยอดแล้ว
ชัดล้อมันดีจี
จ้า ครับ
ไปถ่ายให้ให้เอาลูกก็ได้ตัวไว้นายคนแม่ไว้นายไม่ไม่แม่มาที่
ฮัลโหล
หอยหิวข้าว
โอ้เนาะ หนูตาไปหาตรงไหน นู่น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 รถอยู่นู่นล่มล่มอยู่นู่น
ไปด้วย ตอนของจานนี่กี่
โอ้เอวงเซนยงครับ
อ่า อ่าคนหลายครับผมวันนี้ วันนี้คนหลั่งไหลเข้ามาดูพ่อใหญ่นะครับ นี่โอ้ พ่อใหญ่อาบน้ำเสร็จแล้วครับผม ผู้คนก็ต่างหลั่งไหลเข้ามา อ่าไปจับง่าสร้างเด้อเอาโชคเอาชัยเอาบารมีครับบายง่าสร้าง จะได้มีแต่ความสุขความเจริญบายง่าเล่าครับผม เออเสริมบารมีเออบายเพิ่นเออ เอาโชคเอาไส้ จะได้โชคใหญ่ตัวเออบายง่าเพิ่นเออบารมีหลาย พ่อใหญ่ SRITHAPTHAI อ่าผู้คนต่างเข้ามา ขอพรอธิษฐานน้ำเออเอาให้เพิ่น ให้มีแต่โชคมีแต่ไส้ อ่าพ่อใหญ่อายุร้อยเก้าปีได้นี่อ่าบายง่าเพิ่น อ่า ร้อยเก้าปีสร้างใหญ่สร้าง สร้างปูปูใหญ่ปูใหญ่ จะได้ ลำลำรวยๆตัวมีบารมี เพิ่นบ่ได้ออกมาให้คนเห็นง่ายๆเด้ปีนี้เจ้าภาพเพิ่นเป็น เอฟ ซี เด้ อ่าใบปูใหญ่อายุร้อยเก้าปี ในโชคไม่ได้ใส่ อ่า ขอโชคขอลาภนำเพิ่น บารมีคชสารสร้างใหญ่ อ่าโอมศรีคเนสายะนะมะหะ อ่า อ่าผู้ใดมาบ่ทันฮอดสร้างปูใหญ่ก็มาเด้อบัดนี้ เออลังไหลกันมาเข้ามา เออ ใจมดเคราะห์มดโศกให้มีกำลังวังชาเด้อดุดังพญาคชสาร เออ อ่าปู่ใหญ่เพิ่นมาฮอดหมองฮอดซ่านฮอดบ้าน อ่านี่ลายเจ้าของยืนอยู่นี่ล่อๆนี่ น่าล่อๆนี่ให้บายได้ เดี๋ยวว่า เดี๋ยวสิว่าถึกหวยถึกผู้เดียวเด้คนใดบ่ได้บายบ่ถึกเด้พ่อใหญ่ปู่ใหญ่ร้อยเก้าปีนี่ เออ ร้อยเก้าปีพ่อใหญ่ อายุยืนหลายเรา เออ แมน เออ บาย ลูกหลานไปเจ้าคนนายคนตัวเออเห็นบ่นั่นเห็นบ่ เออเพิ่นให้โชคตัวนั้นเพิ่นเดมือหาไผผู้ใดนั่นรับโชค อ่าครับ อ่ะให้ดับเลยรับโชครับไส้เด้อคุณแม่เด้อ อ่ะ ผู้ใดบ่ท่านได้บายปูใหญ่ก็มาเด้อ รอดได้อยู่
ลายไปนะอี
เออรอดได้รอดได้มาทางนี้เลยเอา บูชาคู่บ่อ่ะเก็บ มวยอ้าว นี่ทางนี้เลยครับมา อ่ะอธิษฐานเด้อ ถอดอยู่ อานุเทาเอ้ยเนาะถ้ารอดทองช้างเด้อปู่เอ้ยในอนอมีแต่ความสุขความเจริญสุขสมหวังดังใจปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เข้าไปเลยครับรอบหนึ่งเด้อ อ่าเพิ่นบูชาคู่มาเด้อในอิติบูชาจะมหาราชาสัพพะสเนหาอรหังสัมมาสัมพุทโธ มามายาตรายามดีวันชัยมารสีสวัสดีลาโพนะโมพุทธายะ อ่าเข้ามาเข้ามานี่ก่อนเข้ามานี่ก่อน นี่นี่เข้ามานี่เข้ามานี่เออ อ่าโอมสีคเนสายะนามาฮะอ่าปูใหญ่ให้โชคเด้อครับเด้อ อ่ารับโชครับใส่ไปเลยลำลำเรื่อยๆ อ่าติดตาม ชมคลิปเด้อทางช่อง YouTube ครับผม Family SRITHAPTHAI ลองเข้าไปเบิ้ง YouTube เบิ้งครับ เข้าไปติดตามเบิ้งเด้อ อ่าตอนนี้ เดี๋ยวสิอัพคลิปให้ชม พ่อแม่พี่น้องเฮามีแต่ผู้งามๆหนองบัวลำพู อ่า ให้ได้แฟนรอๆ หลายๆคนเด้อ อ่ารวยๆ <laughs> อ่าผู้ใดมีผู้ท่านมีผู้เบาก็ให้ได้รวยๆรอๆเออลูกหลานก็โตไปใหญ่ไปเป็นเจ้าคนนายคนให้งามขึ้นหลายๆอย่าให้เฒ่าเด้อเออ เอา
ปูสั่งปูปูสั่ง
อันนี้มีผู้เบายังนี่
เมียค่ะ
มีเอาเอาอีกบ่มักผู้เบาสร้างบ่
อยากจะมาคุยแล้วค่ะ
ผู้เบาสร้างนะอยากไปน้ำ
บ่
เออ เอา
สร้างเออสร้างเอ้ย
เออสร้างเออเออ บายบายงาปูบายงาปูเออปูให้โชคเออนั่นนั่นนั่นเออ
เก็บบ้าเกี่ยวที่ละ
เอออ่าโอเคครับผม บัดนี้สร้างก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วครับผม อ่าคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์ครับกด subscribe พอใหญ่ไม่หัวใจเซ็นเดอร์บัดนี้ สิได้เดินทางกลับบ้าน สู่เมืองอีสานบ้านเฮา สุรินทร์บุรีรัมย์โกทู อ่ะ เน็บไปครับเออสาธุบุญเด้ออ่ะ โกทูโกทูบุรีรัมย์สุรินทร์ทินบ้านเฮาครับทินสั่งไง อ่ะเก็บแล้วเก็บน้ำไม่ไงนะ
เพิ่นเด้อนี่ร้านเจ็บ
เอาเก็บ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 
ใส่ไม่
ใส่ใส่ใส่ให้ปูใส่ให้ปูเก็บไปเก็บจูนมา อ้าวบายง่าบายง่าก่อน อ้าวกด subscribe เด้อครับเด้อกดแชร์กดไลค์เด้อสวัสดีครับ อ้าว
บายเลยเดี๋ยวยายส่วนเท่าบายอยู่นั่นบายเลย